สวัสดีค่ะนัทที่ปรึกษาการขายอีซูซุอุดรธานี 2018 นะคะ วันนี้นัทจะพามาหาลูกค้าที่ออกรถกับทางนัทไปแล้ว 90 วันนะคะ มาสอบถามความพึงพอใจของลูกค้าว่าลูกค้าใช้รถเป็นยังไงบ้าง วันนี้มาถึงบ้านลูกค้าแล้ว เราไปหาลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นัทก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอบถามน้องเต้ยเนาะน้องเต้ยออกรถไปกับเราได้ประมาณ 90 วันแล้ว
เป่ามาลูกมามามา
มาสอบถามความพึงพอใจของ
เป่ามาลูกมา
ลูกค้านะคะ ไอ้น้องเต้ยประทับใจไหมคะ ในการออกรถครั้งนี้ใช้รถดีไหมคะ
ครับ ประทับใจครับผมรถใช้ดีครับผมใช้งานดีครับ
อ๋อได้เดินทางไกลไหมคะช่วงนี้
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับเดินทางไกลมีบ้างครับ
อืม ค่ะ ในการรอรถนานไหมคะ
ไม่นานครับผมไม่นานครับทำเอกสารก็ประมาณ1
อืม
สัปดาห์หลังจากทำเอกสารก็ได้รถเลยครับ
อ๋อ ในการทำเอกสารก็ทำเอกสารผ่านง่ายเนาะ
ครับใช่ใช่ครับผ่านงาน
อ๋อ ถ้าสมมติมีลูกค้าที่สนใจนี่พี่เต้ยจะแนะนำให้มาออกรถกับทางอีซูซุอุดรธานี 2018 อีกไหมคะ
แนะนำครับผมแนะนำครับแนะนำให้มาออกรถที่นี่เลยครับอีซู 2018อุดรธานีครับ
อ๋อ ค่ะก็ เวลาเข้าไปที่โชว์รูมก็ประทับใจเนาะของกิน
ครับผมครับ
อาหารอร่อยไหมคะอยู่นู่น
อร่อยครับผม
อ๋อค่ะ
บริการดีครับ
วันนี้ ใช่ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเต้ยนะคะที่มาให้สัมภาษณ์วันนี้เนาะวันนี้นะก็จะมีของชำร่วยให้กับน้องเต้ยด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้จะเป็นของชำร่วยมอบให้นะคะ
ขอบคุณครับผม